มาคิดไปพร้อมๆกัน อ่ะคิดยังไงน้องบอกมาเลยก็ได้เดี๋ยวพี่เขียนตาม
ก็เอาจำนวนนักเรียนมาบวกกันให้หมดก่อนครับจะได้เป็น40
อือหือ
เพราะฉะนั้นจำนวนมัธยฐานคือ20กับ21
ยา
ซึ่งพอตัดหัวตัดท้ายแล้วมันจะเลขสองมันจะไปหยุดอยู่ที่171
อือหือ n เท่ากับ40นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดจะหาวิธีด้วย ความถี่สะสมแล้วกัน ตรงนี้คือ5ถัดไปคือ10ถูกไหม พี่เขียนไปเรื่อยๆนะถัดไปคือ17นะครับ ถัดไปคือ8 2 16 26ถัดไปคือ อะไรวะ26บวก8ใช่ป่ะ26บวก8ได้เท่าไหร่เนี่ย34ถัดไปคือ38แล้วก็ตัวท้ายคือ40พอดีโอเค ด้วยวิธีนี้ เราก็บอกได้ว่ามัธยฐานก็คือ ตำแหน่งอะนะ
171
40บวก1ใช่ป่ะ ส่วน2ใช่ป่ะก็คือ4ตำแหน่งคือ20เท่าไหร่วะ 20.5 นะครับ ทีนี้เราก็มองว่า 20.5 อยู่ไหน17ยังไม่ถึงใช่ไหม26เกินแล้วมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ ถูกไหมฮะคำตอบคือ171ใช่ป่ะใช่ จบตรงกันเป๊ะเลยคิดอย่างเงี้ย ได้ไหม เนาะ คิดอย่างพี่ ก็ดีนะ คิดอย่างของน้องก็โอเค แต่คิดอย่างพี่มันกรณีที่แบบมันแบ่งเยอะๆกว่านี้มันก็จะง่ายกว่าไม่ต้องมานั่งตัดหัวตัดท้ายโอเคป่ะนึกออกไหม จริงๆพูดตรงนี้มาหลายรอบแล้วขอเสริมนิดนึง ไอเนี่ยคือตำแหน่งตรงกลางใช่ไหม กลางเลย นะฮะเขาก็เรียกว่ามัธยฐานเพราะว่ามัธยฐานแปลว่าแบ่งครึ่งกลาง นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วค่าทางสถิติมันมีหลายแบบมากเลย มีแบบที่มันไม่ครึ่งด้วยมีแบบ สมมุติว่าตรงนี้เป็น0ตรงนี้เป็น100นะครับตรงกลางก็คือ50นะฮะ มีแบบแบ่ง4ส่วนด้วย ตรงนี้คือ25ตรงนี้คือ75แบ่ง4ส่วนเลยว่าควอไทล์ เราเล่น กีฬาใช่ไหมเราเล่นเทนนิสอะเทนนิสแบ่งเป็น quarter ใช่ป่ะ มีเคยรู้จักศัพท์คำนี้ไหม quart อะ quar นะแบ่ง4นะครับแบ่ง4หรือ จะแบ่งร้อยเราเรียกว่าเปอร์เซนไทล์นะครับเพราะนั้นมัธยฐานคือควอไทล์ที่2ครับหรือเปอร์เซนไทล์ที่50ครับ หรือเดไซน์ที่5ครับเดไซน์คือแบ่ง10นะ หรือมัธยฐานมีค่าเดียวกันเลยมีค่าเท่ากันหมด3 4ตัวเนี้ย แล้วก็มัธยฐาน มีค่าเท่ากันหมดเลย นะฮะอันนี้คุยเพิ่มให้ซึ่ง quartile decile percentile เดี๋ยวเรียนน่าจะม. 5 หรือว่าม. 4 นะ